เขาถวายทีเยอะๆไม่ใช่บาทสองบาทอย่างพวกเราถวายก็หรอกคุณเคยถวายทีหมื่นไหมไม่เคยหรอกเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านทั้งนั้นนะไม่ใช่คนกระจอกงอกงอยฉันไม่ครบหรอกนะ
มึงเป็นพระเหี้ยอะไรรวยขนาดนั้นวะไอ้เหี้ยพระแอ๊กแอ๊กอย่างเงี้ยหน้าตบกะโหลกอาบาตครอบหัวนะ มึงพูดว่าถ้าทำต่ำกว่าหมื่นกูไม่คบแล้วพวกกระจอกไอ้พระเหี้ย โอ้โหเลวจริงๆเลยมันทำให้ศาสนาเสื่อมตมาไปนั่นไปเนี่ยเหี้ยเป็นพระ บิณฑบาตเขาแดกขอเงินชาวบ้านแล้วยังมาพูดแอ๊กอีกดีกว่าขอทานหน่อยเท่านั้นแหละ เช็คเส้นทางการเงินของไอ้พระองค์นี้หน่อยตอนนี้ทุกวัดเนี่ยเขามีรูปไอ้เต่าแล้วไอ้จรูญเกียรติเนี่ย นะครับกับไอ้โกเนี่ย เข้าวัดไหนมึงชิบหายวัดนั้นนะพี่เรวัชฝากด้วยสองคนช่วยกำจัดไอ้มารศาสนาพวกนี้ให้หมดเถอะ
วงการสงฆ์ช่วงนี้ร้อนแรงต่อเนื่องแบบไม่แผ่วกันเลยทีเดียวค่ะหลังจากที่เพิ่งจะทิ้งช่วงจากกรณีใหญ่ของทิดแย้ม อดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงและเจ้าคณะภาค14ยักยอกเงินวัดที่สีกาจนเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมและตามมาด้วยทิดอาชว์อดีตเจ้าอาวาสวัดตรีทศเทพที่ย่องสึกเงียบหลังพบพัวพันสีกากอไก่ล่าสุดค่ะก็มีกรณีของพระราชวัชรพัฒนาทร เจ้าอาวาสวัดม่วงที่ออกมาบอกว่าถูกขโมยลักเงิน 10 ล้านบาทพร้อมทองคำ250 บาทหายจากกุฏิก่อนให้สัมภาษณ์จี้สื่อมวลชนเคยทำบุญครั้งละหมื่นไหมและยังบอกอีกค่ะว่าไม่คบคนกระจอกงอกง่อยจนกลายเป็นกระแสที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์ล่าสุดค่ะพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรออกมาไล่ด่าเดือดจี้บิ๊กเต่ากำจัดมารศาสนารวมถึงทิดอาชว์ที่มีประเด็นกับสีกาด้วยก็เรียกว่ามีประเด็นให้ได้ติดตามกันต่อเนื่องค่ะสำหรับวงการผ้าเหลืองในช่วงนี้สำหรับกรณีล่าสุดของเจ้าอาวาสวัดม่วงหลังจากที่ไวยาวัจกรแจ้งความหลังเจ้าอาวาสวัดให้เบิกเงินสด 10 ล้านบาทจากธนาคารพร้อมทองคำหนัก 250 บาทมูลค่ากว่า 12 ล้านก่อนจะหายไปจากกุฏิวัดโดยเหตุเกิดเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมาจนกลายเป็นประเด็นที่สังคมจับตาแล้วก็มองว่ามีพิรุธพร้อมตั้งข้อสังเกตค่ะว่าหายทิพย์หรือไม่โดยเจ้าอาวาสยืนยันค่ะว่าทรัพย์สินดังกล่าวเป็นของส่วนตัวไม่เกี่ยวข้องกับเงินบริจาคหรือทรัพย์สินของวัดพร้อมชี้แจงค่ะว่าทรัพย์สินทั้งหมดสะสมมาจากการปฏิบัติกิจสงฆ์ตลอดเวลา 40 ปีโดยทยอยเก็บเงินส่วนตัวทีละเล็กทีละน้อยและนำไปซื้อทองคำแท่งไว้เพื่อเก็งกำไรตามคำแนะนำของลูกศิษย์คนสนิทย้ำชัดว่าเงินบริจาคของญาติโยมเก็บไว้ในตู้เซฟอย่างแน่นหนาไม่มีอะไรที่หายไปส่วนทองคำ250 บาทและเงินสด 10 ล้านบาทวางไว้บริเวณใกล้ตู้เซฟเนื่องจากเป็นทรัพย์สินส่วนตัวก่อนหน้านี้เคยมีกรณีทองคำที่เบิกมาหายไปแล้ว 50 บาทก็ไม่ได้แจ้งความเพราะไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำก็แค่ให้ข้อมูลกับตำรวจไปไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่โต ครั้งนี้ที่หายเยอะทีแรกก็ตั้งใจว่าจะไม่แจ้งเพราะกลัวว่าจะเสื่อมเสียชื่อเสียงเงินทองเสียได้แต่ชื่อเสียงที่สะสมมานานมันเสียแล้วเสียเลยแต่ก็มีเรื่องที่ทำให้สังคมค่ะคุณผู้ชมรู้สึกไม่พอใจหลังจากที่เจ้าอาวาสวัดม่วงเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนมีบางประโยคที่อวดรวยไม่สมควรที่พระจะพูดออกมาในการที่จะบอกว่าคนใกล้ชิดแต่ละคนทำบุญเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านส่วนคนกระจอกงอกงอยฉันไม่คบหรอกไปดูวัดอื่นบ้างวัดอื่นเขาถวายเป็นล้านไม่ใช่บาท2บาทพวกคุณเนี่ยเคยถวายที่ละหมื่นไหมไม่เคยคนใกล้ชิดฉันเนี่ยต้องมีปัจจัยเป็นแสนเป็นล้าน
ไปสวดมนต์ฉันเพลนั่งอุปชา
ครับ
ไปต่างประเทศไปไหนไหนไหนฉันไปมาทั่วจะหลายแสน40ประเทศ
ครับ
เขาถวายทีเยอะๆไม่ใช่บาทสองบาทอย่างพวกเราถวายก็หรอกคุณเคยถวายทีหมื่นไหมไม่เคยหรอก
ครับ
ฉันเป็นนั่งอุปชาไปสวดที่ไหนไหนวันๆบางที5 งาน50,000แล้วโอ้
ครับ
ก็ใช่เก็บมาตั้ง40 กว่าปี
โดยทางด้านของแพรรี่ไพวันอดีตพระนักเทศน์เปรียญธรรม9ประโยคเองก็ออกมาเคลื่อนไหวทันทีเกี่ยวกับประเด็นนี้โพสต์ข้อความติงแรงค่ะว่าพูดจาไม่น่าฟังเลยนะคะหลวงพ่อเป็นพระมาคุยโวโอ้อวดเรื่องค่าตัวเรื่องปัจจัยเงินทองมันใช้ได้ที่ไหนกันยิ่งพูดเรื่องการเลือกคบชาวบ้านดูถูกทานของคนไม่มีทรัพย์ยิ่งฟังดูทุเรศนะคะท่านเป็นสมณะนักบวชท่านไม่ใช่เป็นเศรษฐีนักลงทุนพูดอะไรก็ควรจะกระดากปากหรือเห็นแก่หัวโล้นของตัวเองบ้างอันนี้พูดในฐานะคนเคยบวชเหมือนกันนะคะขณะที่พระนิทัศน์พระลูกวัดค่ะก็ออกมาแฉเดือดกลางรายการโหนกระแสเผยเคยเป็นคนใกล้ชิดสนิทกับเจ้าอาวาสและเคยทำงานรับใช้มาก่อนสั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำทั้งเรื่องที่ดีและไม่ดีแต่บังเอิญว่าตนไปรู้ความลับในเรื่องของการซื้อขายตำแหน่งเลยทำให้เจ้าอาวาสไม่พอใจจึงตัดชื่อตนออกจากวัดและกลายเป็นเรื่องบาดหมางใจกันเรื่อยมาอีกทั้งยังแฉอีกค่ะว่าที่ผ่านมากุฏิเจ้าอาวาสมีแต่ทรัพย์สินขุมทรัพย์พระเก่าทองคำจำนวนมหาศาลสมัยก่อนตนเข้านอกออกในกุฏิได้เจ้าอาวาสก็ชอบเอาของพวกนี้มาอวดแล้วเรื่องเงินวัดบัญชีวัดก็ทำเหมือนมีการแยกชัดเจนตามหลักกฎหมายมีไวยาวัจกรจัดการแต่แท้จริงไม่มีใครรู้เงินทุกอย่างทรัพย์สินทุกอย่างเขาบอกว่าเป็นของส่วนตัวเขาทั้งหมดพระนิทัศน์ยังอ้างอีกค่ะว่าวัดม่วงมีรายได้จากเงินบริจาคจำนวนมหาศาลแต่ไม่เคยเปิดเผยต่อสาธารณะหรือแม้แต่ภิกษุในวัดเองส่วนการสร้างโบสถ์และสร้างพระประธานต้องใช้เงินหลายล้านบาทแต่ก็ไม่มีใครรู้ข้อมูลรายรับรายจ่ายของวัดนอกจากเจ้าอาวาสเพียงคนเดียวโบสถ์หลังใหม่ที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าใช้เงิน 88 ล้านก็ไม่จริงเพราะเงินบริจาค 600 กว่าล้านใช้เงินสร้างไป 200 ล้านแล้วอีก 400 ล้านหายไปไหนเรื่องเงินหายทองหายที่ว่านี้ความผิดปกติก็คือกุฏิเจ้าอาวาสมันแน่นหนามากๆจะเข้าไปได้ต้องไขล็อก5ชั้นตั้งแต่รั้วทางเข้าซึ่งรั้วทางเข้านี้คนถือกุญแจจะมีพวกพระบวชใหม่ที่อยู่กุฏิในบริเวณเดียวกันแต่หลังจากล็อกชั้นที่2เข้าไปจนถึงในห้องชั้นที่3 4 และ 5 มีเพียงเจ้าอาวาสคนเดียวเท่านั้นที่ถือกุญแจล็อก5ชั้นมีประตูไม้ประตูกระจกประตูเหล็กถ้าไม่มีกุญแจจะงัดแงะยังไง ต้องดำดินเข้าไปสถานเดียวต้องเอาถังแก๊สเข้าไปเป่าประตูเหล็กประตูตู้เซฟแต่ที่ให้สัมภาษณ์ว่าเบิกเงินเบิกทองมาขนาดนี้แต่ไม่เอาเงินเข้าไปเก็บในเซฟเอาไปมุดไว้ใต้โต๊ะทำไปเพื่ออะไรทั้งที่มีตู้เซฟใหญ่เท่าโอ่ง ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรอดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดค่ะก็ได้ออกมาฟาดเดือดกลางไลฟ์ถึงเจ้าอาวาสวัดม่วงซัดแรงไอ้พระเหี้ยดูถูกญาติโยมพูดจากลางดีกว่าขอทานหน่อยเพราะห่มผ้าเหลืองขอเงินชาวบ้านแหลกยังมาทำกลางรวมไปถึงด่าเดือดทิดอาจอดีตเจ้าอาวาสวัดตรีทศเทพที่มีประเด็นกับสีกากอไก่จีบิ๊กเต่ากำจัดมารศาสนา โดยท่านเรวัชบอกว่าเอาเรื่องพระก่อนแม่เห็นเจ้าอาวาสองค์หนึ่งพูดจากลางเหลือเกินเจ้าอาวาสที่บอกว่าทองหายไป250 บาทและเงินสดหายไปกว่า10 กิโลมึงเป็นพระเหี้ยอะไรรวยขนาดนี้ทำมาหาแหลกอะไรที่ผมใช้คำไม่สุภาพกับคุณผมมองว่าคุณไม่สมควรเป็นพระคุณพูดถามนักข่าวได้อย่างไรกระจอกทำบุญบาท2 บาทพวกคุณกระจอกผมไม่ครบหรอกระดับผมต้อง10,000วันหนึ่งไป5 งานไอเหี้ยพระแอคแบบนี้น่าตบกะโหลกเอาบาตรครอบหัวบิณฑบาตผ่านบ้านกูกูจะจับเอาบาตรครอบหัวแล้วตบลงมาเลยพระเวรอย่าไปนับถือคุณพูดมาได้ผมเป็นคนจนผมจะทำ5 บาท 10 บาทมันก็ด้วยจิตศรัทธาภูมิใจบริสุทธิ์ใจมึงพูดว่าถ้าต่ำกว่าหมื่นกูไม่คบนะพวกกระจอกไอ้พระเหี้ยนอกจากนี้ค่ะท่านเรวัชยังฝากถึงบิ๊กเต่าด้วยค่ะว่าพี่ฝากอย่างนี้นะเลขาโกท่านเลขาภูมิศาสตร์เลขาปปทและเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วเช็คเส้นทางการเงินของไอ้พระองค์นี้หน่อยพี่เรวัชฝากเป็นกรณีพิเศษเช็คเส้นทางการเงินมาหน่อยว่าเงินส่วนตัวมันไปทำบัญชีอะไรบ้างมันใช้ไม่ได้คำพูดคำจาแล้วมาอ้างว่าจะเอาเงินไปบำรุงพระพุทธศาสนามึงไม่บำรุงหรอกไอ้เวรถ้ามึงบำรุงมึงบำรุงไปมึงไม่เก็บอย่างนี้หรอกนี่เก็บเอามาไปซื้อทองแท่งเก็งกำไรไม่เข้าท่าเลยแล้วแมงเจ้าคณะปกครองก็ดันตั้งมาเป็นเจ้าอาวาสผมว่าชาวบ้านช่วยกันขับไล่เถอะครับเจ้าอาวาสแบบนี้เจ้าคณะปกครองก็ต้องพิจารณาคำพูดคำจามันใช้ไม่ได้ออกบิณฑบาตบ้างหรือเปล่าท่านเป็นพระท่านไม่สมควรที่จะมาพูดอย่างนี้ผมไม่อยากจะจำชื่อนะแต่ก็เฮียก็แล้วกันมึงนะผมอคติครับเพราะผมนับถือศาสนาพุทธแม้แต่ตอนนี้ก็ยังเจริญภาวนาเลยไม่อยากจะเข้าวัดตอนนี้นะทุกวัดก็ต้องมีรูปบิ๊กเต่าแล้วก็เลขาโกเข้าวัดไหนมึงชิบหายวัดนั้นนะผมไม่ศรัทธาเจ้าอาวาสวัดม่วงครับอวดร่ำอวดรวยดูถูกญาติโยมในสายตาผมไม่มองมันเป็นพระเลย
เอาเรื่องพระก่อนนะ เรื่องพระก่อน แหมเห็นเจ้าอาวาสองค์หนึ่ง นะครับเจ้าอาวาสองค์หนึ่งพูดจากลางเหลือเกินเลย พูดจากลางจริงๆเลย นะครับ เจ้าอาวาสที่บอกว่าทองหายไป150 บาท นะครับที่จริง250 บาท150 บาทอะไรก็ไม่รู้นะครับ และเงินสดหายไปอีก10 กิโล มึงเป็นพระเหี้ยอะไรรวยขนาดนั้นวะ ทำมาหาแดกอะไร ที่ผมใช้คำไม่สุภาพกับคุณเนี่ยนะผมมองว่าคุณเนี่ยไม่สมควรเป็นพระ คุณพูดถามนักข่าวได้ไงว่า ไอ้ห่า กระจอกทำบุญบาท2 บาท พวกคุณกระจอกผมไม่ครบหรอกอย่าระดับผมเนี่ยต้อง10,000นะครับวันหนึ่งไปงาน5ไอ้เหี้ยพระแอ๊กแอ๊กอย่างเงี้ยหน้าตบกะโหลกอาบาตครอบหัว นะครับ บิณฑบาตผ่านบ้านกูเนี่ยกูจะจับเอาบาตรเนี่ยครอบหัวเอาบาตรครอบหัวแล้วตบพรึกลงมาเลยเปิดไม่ออกเลย ไอ้พระแอ๊กแอ๊กพระเวร อย่าไปนับถือ นะครับ คุณพูดมาได้ผมเป็นคนจนผมจะทำบุญ5 บาท10 บาท มันด้วยจิตศรัทธาผมใจบริสุทธิ์ มึงพูดว่าถ้าทำต่ำกว่าหมื่นกูไม่คบแล้วพวกกระจอกไอ้พระเหี้ย นะครับ พี่ฝากอย่างนี้นะฝากเลขาโกด้วยนะเลขาโกท่านเลขาภูมิสาร นะครับเลขาปปท.กายเต่านะครับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว เช็คเส้นทางการเงินของไอ้พระองค์นี้หน่อยพี่เรวัชฝากเป็นกรณีพิเศษนะครับ เช็คเส้นทางการเงินมันหน่อยนะครับมันว่าเงินส่วนตัวมันเนี่ยมันไปพันบัญชีอะไรบ้างนะครับ มันใช้ไม่ได้คือคำพูดคำจา และมาอ้างว่าจะเอาเงินไว้บำรุงพระพุทธศาสนามึงไม่บำรุงหรอกไอ้เวร ถ้ามึงบำรุงมึงบำรุงไปมึงไม่ได้เก็บอย่างนี้หรอกนะครับ นี่เก็บมาไปซื้อทองเก็งกำไร ไม่เข้าท่าเลย และแม่น เจ้าคณะปกครองก็ดันตั้งมาเป็นเจ้าอาวาสผมว่าชาวบ้าน ช่วยกันขับไล่เถอะครับเจ้าอาวาสอย่างเงี้ยนะครับ เจ้าคณะปกครองก็ ต้องพิจารณาคำพูดคำจามันใช้ไม่ได้ พูดแอคนะครับ ออกบิณฑบาตบ้างหรือเปล่านะครับ ออกบิณฑบาตก็ ญาติโยมก็ ใส่บาตรด้วยลูกหนังสติ๊กอะลูกดินน่ะนะครับแอบต้นกล้วยให้ดีๆนะครับถวายลูกหนังสติ๊กนะครับ ถ้ามั่วๆเข้าไปก็จับเอาบาตรครอบหัวแล้วก็ตบลงมาเลยนะครับ เอาออกไม่ได้อะ ท่านเป็นพระท่านไม่สมควรที่จะมาพูดอย่างนี้นะครับไอ้ หลงอะไรก็ไม่รู้ผมไม่อยากจะจำชื่อแต่เหี้ยกันแล้วกันมึงอะนะ เหี้ยกันแล้วกัน นะครับ ผมอคตินะครับผมนับถือศาสนาพุทธแม้แต่ตอนนี้ก็ยังเจริญภาวนานะครับ เลยไม่อยากจะเข้าวัดเลย นะครับ ตอนนี้ทุกวัดเนี่ยเขามีรูปไอ้เต่าแล้วไอ้จรูญเกียรติเนี่ย นะครับกับไอ้โกเนี่ย ไอ้เลขาภูมิสารเลขาปปทสองคนเนี่ย เข้าวัดไหนมึงชิบหายวัดนั้นนะ โอ้ยผมไม่ศรัทธาแล้วครับไอ้เจ้าอาวาสวัดม่วงเนี่ยนะครับ พระอวดร่ำอวดรวยนะครับพระดูถูกญาติโยม นะครับผมไม่ศรัทธาไม่ศรัทธามันนะครับ ผมมองในสายตาผมไม่ได้มองมันเป็นพระเลยนะครับมาเนี่ย รวยแล้ว นะครับรวยพระรวย
นอกจากนี้ค่ะท่านเรวัชก็ยังได้พูดถึงทิดอาจอดีตเจ้าอาวาสวัดตรีทศเทพด้วยค่ะว่าแล้วมันก็มีสีกากอฟไปได้พระเป็นผัวกี่รูปกี่องค์ก็ไม่รู้มันต้องโดนจัดการนะพวกพระพวกนี้ไม่ใช่แค่สึกแล้วก็จบต้องพยายามเอาเข้าคุกไปอยู่กับไอ้แย้มมันไปหลอกชาวบ้านมึงไปร่วมประเวณีกับหญิงปราชิกตั้งแต่วินาทีนั้นแล้วแล้วมึงก็ยังเอาผ้าเหลืองมาห่มกายหลอกชาวบ้านให้เขามากราบไหว้เพื่อจะเอาเงินอีกบางองค์สึกไปแล้วก็ยังเสือกมาบวชอีกโอ้โหเลวจริงๆมันทำให้ศาสนาเสื่อมท่านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วและเลขาโกพี่เรวัชฝากด้วยสองคนนี้ช่วยกำจัดไอมารศาสนาพวกนี้ให้หมดเถอะเมื่อวานนี้ได้ตัวสีกากอบแล้วเอามาขยายผลแล้วเดี๋ยวก็จะถึงอีกหลายองค์มันรับสารภาพหมดว่ามันได้เสียกับใครบ้างผู้หญิงมันติดการพนันบาปกรรมตกนรกอเวจีแต่ว่าไอ้พระแก่มึงก็ไปหลงเขาได้อย่างไรบวชมาจนป่านนี้แล้วทำไปเถอะไม่บาปหรอกโกกับเตาเราช่วยกันกำจัดมารศาสนาไอ้เจ้าคุณอาจเนี่ยผมอยากไม่โกรธมันนะเจ้าอาวาสวัดตรีทศเทพเนี่ยที่หนีไปสึกโดนสีกากอฟมันเปิดเผยความลับมันยังไม่ได้เอาเงินวัดไปแต่ไอ้เจ้าอาวาสที่เคยพูดว่าพวกมึงเคยทำบุญครั้งละหมื่นหรือเปล่าโหไอ้บัดซบกระจอก คุณเป็นพระคุณใช้คำพูดคำจาอย่างนั้นได้อย่างไรไอ้พระต่างๆมึงเนี่ยกูจับสึกเลยนะไม่เข้าท่าเลยคุณไปพูดจากลางเหลือเกินอาตมาไปนั่นไปนี่ไอเฮียเป็นพระบิณฑบาตแดกของเงินชาวบ้านแล้วยังมาพูดแอคอีกไม่สมควรเป็นพระมึงสึกมาเถอะไอเฮียมันไปแจ้งความว่าเงินหายทองหายถ้าไม่หายจริงจับไอ้นี่ก่อนเลยแจ้งความอันเป็นเท็จแล้วมันพูดซ้ำอีกไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าว่าใครจะไปยุ่งกับกุฏิใครจะไปค้นกุฏิได้ด่วนเข้าหลามกันไอเฮียเป็นพระหรือเปล่าทำมาหาแหลกรวยขนาดนั้นแต่ขอเขาดีกว่าขอทานหน่อยเท่านั้นแหละตรงที่มึงเอาผ้าเหลืองไปห่มประชาชนชาวพุทธเขาก็ศรัทธากราบไหว้แต่อย่าไปทำบุญกับแม่งมันอย่าไปนิมนต์ครับมันใช้ไม่ได้พระทำมาหาแหลกแบบนี้พระเฮียแบบนี้ดูถูกญาติโยมเขาจะทำบุญเท่าไหร่คนจนที่เขาไม่มีจะกินเขาทำบุญ5 บาท 10 บาทเขาก็ปลื้มใจที่เขาได้ทำพูดมาได้ว่าไม่ถวายเป็นหมื่นกูไม่รับกูไม่คบกระจอกใช้ไม่ได้เลยเจ้าอาวาสวัดอะไรก็ไม่รู้
แล้วมีอีสีกากอฟเนี่ย สีกากอฟไปได้ พระเป็นผัว กี่รูปกี่องค์ก็ไม่รู้นะครับ มัน ต้องโดนจัดการนะพวกพระพวกนี้ไม่ใช่สึกแล้วก็จบนะครับต้องพยายามเอาเข้าคุกไปอยู่กับไอ้แย้มนู่น มันมาหลอกชาวบ้านมึงไปร่วมประเวณีกับหญิงเนี่ย ปาราชิกตั้งแต่วินาทีนั้นแล้ว แล้วมึงก็ยังเอาผ้าเหลืองมาห่มกาย เอาผ้าเหลืองมาห่มกายหลอกชาวบ้านให้เข้าไปกราบไหว้เพื่อจะเอาเงินอีก นะครับ บางองค์สึกไปแล้วยังเสือกมาบวชอีก โอ้โหเลวจริงๆเลยมันทำให้ศาสนาเสื่อมเสื่อมเสื่อม ไอ้เต่าท่านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติ นะแล้วก็เลขาโก พี่เรวัชฝากด้วยสองคนช่วยกำจัดไอ้มารศาสนาพวกนี้ให้หมดเถอะ เมื่อคืนนี้ เมื่อวานนี้ได้ตัวไอ้สีกากอฟแล้วนะครับเอามาขยายผลแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะถึงครับเดี๋ยวจะถึงอีกหลายองค์นะครับมันรับสารภาพหมดอะ ว่ามันได้เสียกับใครบ้าง นะครับผู้หญิงมันติดการพนัน นะครับ ติดการพนัน บาปกรรมตกนรกอเวจี นะครับแต่ว่าไอ้พระแก่ๆนะมึงไปหลงเขาได้ยังไงอะบวชมาจนอายุป่านนี้แล้ว นะครับ ทำไปเถอะไม่บาปหรอกนะครับ ไอ้โกกับเต่านะครับเลขาโกกับ ไอ้เต่า <coughs> ทำเราช่วยกำจัดมารศาสนาไง ไม่นั้นมันก็ยังมาหลอกลวงอะไรอย่างนี้ ไอ้เจ้าคุณอาจนี่ผมยังไม่โกรธนะ เจ้าคุณอาจเจ้าอาวาสวัดตรีทศเทพที่ว่าหนีไปสึกอะโดนอีสีกากอบมัน เปิดเผยความลับนะครับ มันยังไม่ได้เอาเงินวัดไปนะครับ แต่ไอ้เจ้าอาวาสผมจำชื่อไม่ได้ ไม่อยากจะจำให้เป็นเสนียด หู ไอ้เจ้าอาวาสที่พูดว่าพวกมึงเคยทำบุญครั้งละหมื่นเปล่าก็ ไอ้บาทสองบาทกระจอก และที่ว่าไอ้เจ้าอาวาสที่ทองหายอ่ะ โอ้คุณเป็นพระ คุณใช้คำพูดคำจาอย่างนั้นได้ไงวะ ผมเนี่ยตั้งแต่ผมยศร้อยตำรวจเอกนะไอ้พระกลางๆอย่างมึงเนี่ยกูจับสึกเลยนะครับ อยู่ในกุฏิไม่รู้ใครบุกเข้าไปนะฮะ ไม่เข้าท่าเลยคุณไปพูดจากลางเหลือเกิน อาตมาไปนั่นไปเนี่ยเหี้ยเป็นพระ บิณฑบาตเขาแดกขอเงินชาวบ้านแล้วยังมาพูดแอคอีก นะ ไม่สมควรเป็นพระมึงสึกมาเถอะไอ้เหี้ย ไม่เข้าท่าเลย เช็คมันไปแจ้งความว่าทองหายเงินหายเนี่ยถ้าไม่ได้หายจริงจับไอ้นี่ก่อนเลยจับไอ้เจ้าวาดนี่ก่อนเลยนะครับแจ้งความอันเป็นเท็จนะครับ แจ้งความอันเป็นเท็จ แล้วมาพูดซ้ำไปอีกไม่รู้จริงไม่จริงนะบอกว่าใครไปยุ่งกับกุฏินะใครจะค้นกุฏินี่ได้ดวลข้าวหลามกัน ไอ้เหี้ยพระหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ทำมาหาแดกรวยขนาดนั้นไอ้เหี้ยขอเขา ดีกว่าขอทานหน่อยเท่านั้นแหละ ตรงมึงเอาผ้าเหลืองไปห่มอ่ะ มึงเอาผ้าเหลืองไปห่มประชาชนชาวพุทธเขาก็ศรัทธากราบไหว้แต่อย่าไปทำบุญกับแม่นนะครับอย่าไปนิมนต์นะครับ มันใช้ไม่ได้พระทำมาหาแดกอย่างนี้นะครับใช้ไม่ได้พระเหี้ยๆอย่างนี้นะครับ มันไม่ได้ปลอมตัวมันก็ขึ้นมาอะไรมานะมารวยกันเหลือเกินวัดวาอารามรวยกันเหลือเกิน คำพูดคำจามันก็ไม่ถึงกับจับสึก นะครับแต่ว่ามันไม่ควรเป็นพระนะครับ ไม่ควรเป็นพระมาดูถูก ญาติโยมชาวบ้านอย่างนี้ มันวิ่งกันได้ไงต้องพูดตรงๆนะวงการสงฆ์เนี่ยเอาเงินไปวิ่งเพื่อจะไปเป็นเจ้าอาวาส มันวิ่งกันได้นะครับวิ่งกันได้พระองค์ไหนดังหน่อยอะไรหน่อยนะวิ่งยศพระ มันตัดกิเลสไม่ขาดแล้ว ดูถูกญาติโยม เขาจะทำบุญเท่าไหร่เนี่ยนะ คนจนเนี่ยเขาไม่มีจะกินเนี่ยเขาทำบาท5 บาทเนี่ยเขาปลื้มใจที่เขาได้ทำพูดมาได้ว่าไม่ถวายกูครั้งเป็นหมื่นนี่กูไม่รับกูไม่คบกระจอก ใช้ไม่ได้เลยใช้ไม่ได้เจ้าวาดวัดอะไรกันไม่รู้ ไอ้เหี้ย พระเหี้ยๆอย่างมึงนี่ ไม่เข้าท่าเลย
ออกมาฟาดเดือดมีสะดุ้งเช่นเคยค่ะ ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังเลยจริงๆล่ะค่ะ หลังจากนี้อยากที่บอกค่ะว่าหลายคนจับตาแน่นอนว่าเงิน 10 ล้าน ทองคำ250 บาทนี้หายจริงหรือไม่ และเส้นทางการเงินของวัดเป็นอย่างไร เร็วๆนี้น่าจะได้ทราบกันอย่างแน่นอนค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ และสำหรับใครค่ะที่สนใจติดต่อโฆษณาติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ